สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเตรียมพร้อมสำหรับ Community Day ในวันอาทิตย์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราจะมาบอกว่ากิจกรรมจะมีอะไรบ้าง มีอะไรพิเศษบ้าง และจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ รวมถึง Limited Field Research ว่าจะพิเศษยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะ เดี๋ยวระหว่างเรารอเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมา พี วี พี กันดูค่ะ ว่าเราจะได้ Item ชิโนสโตหรือเปล่า แล้วได้ Rare Candy เท่าไหร่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตัวที่เลือกมาใช้ พี วี พี นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ ซี พี สูงสุดในลีก พันห้าร้อย ของเรานะคะ ดันมาเจอกับ ฟลายก้อนของเขาพอดี ตัวเก่งด้วย พลังลดเร็วมาก ครั้งแรกขอใช้เกราะก่อนละกัน ถึงตาเราปล่อยแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะคะ ขอลองเปลี่ยนตัว โอ้โห เมกะฮอนแรงมากค่ะ เขาไม่ได้ใช้เกราะด้วย <laughs> โอ้โห สู้กับมิวนี่ super effective ด้วยนะคะเนี่ย อย่าเพิ่งตาย ไปพร้อมกันทั้งคู่เลย เขาใช้ไฟฟ้า เราก็เลือกใช้ตัวเดิมค่ะ Electabuzz กลับมาได้ปล่อยท่าพอดีเลย อื ถ้า Thunderbolt นี่จะปล่อยท่าได้ค่อนข้างถี่นะคะ ถ้าชาร์จจะเลยปล่อยได้เร็วค่ะ <laughs> เจอท่ากลับบ้างแล้วนะคะ Thunder หมดไปแล้วสองตัว เหลือตัวสุดท้ายค่ะของเรา ชนะแล้วนะคะ จะได้ชินโนสโตนไหม ได้แค่ ห้าร้อย Stardust นะคะ ช่วงเช้าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเก็บบอลหมุน Item เพื่อรอเตรียมสำหรับ Community Day วันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่า ไอ ดี เด็กๆเนี่ยไม่มีบอลเลยค่ะ ก็แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาตีบอสตัวนี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปหมุนบอลเก็บ Item กันค่ะเช้านี้ก็คงจะตีบอสคนเดียวนะคะ บอสเลเวลหนึ่ง แต่ก็สบายมากค่ะ ไม่มีปัญหา สามารถตีคนเดียวได้ค่ะ บอสตัวนี้ค่อนข้างหายากนะคะ ก็เลยมาตีเพื่อสะสม candy ค่ะ เพราะว่าทางเราเองก็ยังไม่ได้แปลงร่างสองเลยนะคะ ก็สะสม candy ไว้แปลงร่างค่ะแป๊บเดียวตายแล้วค่ะตัวนี้หายากเราก็เลยใช้สับปะรดนะคะ แต่ว่าจะใช้สับปะรดสีเงินค่ะ เพื่อให้ช่วยจับได้ง่ายขึ้นด้วย จับได้เรียบร้อยค่ะ Amaze Attack Excellent เสียดายไม่ว้าวนะคะ แต่เดี๋ยวเก็บไว้เผื่อไว้ พี วี พี ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บบอลกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ซอยสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดที่เราสามารถหมุนเก็บบอลได้ในจุดเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องขยับไปไหนเลย ก็เริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามายึดยิมให้เป็นสีเดียวกับเราก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ยิมโบนัส ก็จะได้ Item พิเศษมากกว่าปกติค่ะ ชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาใส่ตัวกันเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เบอร์รี่นะคะ เพื่อแลกกับ Stardust แล้วบางทีเนี่ยก็อาจจะโชคดีได้ candy ด้วยค่ะ เราก็จะได้มีที่เก็บบอลในกระเป๋ามากขึ้นนะคะ ส่วนเสานะคะ เราก็จะไม่ปล่อยซากุระนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวโปเกมอนเนี่ยจะออกมาเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่สามารถเก็บบอลได้นั่นเองค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้ง Link คลิปสำหรับการจัดการ Item ในกระเป๋าของเราก่อนออกไปเล่นอีเวนต์หรือเล่น Community Day ต่างๆนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไร ก็ดูใน Link คลิปด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็สะสมบอลให้ ไอ ดี เด็กได้มากพอแล้วนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับจะเล่น Community Day ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับ Community Day ในเดือนนี้นะคะ ก็จะเริ่มในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มกราคมนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึงบ่ายโมงเป็นเวลาประเทศไทยนะคะ Community Day ในครั้งนี้เนี่ยก็จะปล่อยตัวจระเข้น้อยหรือ Totodile มากกว่าปกตินะคะ แล้วก็จะมี Shiny ให้ลุ้นจับกันด้วยค่ะ ซึ่ง Shiny เนี่ยก็จะได้ทั้งจากการจับและการฟักไข่ด้วยค่ะ ปกติอัตราส่วนในการจับ Shiny นะคะ ก็คือจะจับประมาณ ยี่สิบห้า ตัวก็จะได้ Shiny ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเรายิ่งจับเยอะก็ยิ่งมีโอกาสได้ Shiny เยอะมากขึ้นเท่านั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่เราไปเก็บบอลในช่วงเช้าวันนี้นั่นเองค่ะ ส่วน Field Research ที่อยู่ในช่วงเวลา สาม ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นการจับจระเข้ สาม ตัวก็จะได้บอลได้เบอร์รี่และได้ Stardust นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังจะสามารถปล่อยซากุระได้ยาวนาน สาม ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนการฟักไข่นี่เป็นโบนัสพิเศษเลยนะคะ ก็คือจะฟักไข่ด้วยระยะทางที่สั้นลง หนึ่งในสี่ ค่ะ อย่างเช่นการฟักไข่ สิบ กิโล ก็จะเหลือแค่ สองจุดห้า กิโล ฟัก เจ็ด กิโล ก็จะเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ฟัก ห้า กิโล ก็จะเหลือ หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็ฟักไข่ สอง กิโล ก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า กิโลเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้เครื่องฟักไข่ในช่วงเวลาอีเวนต์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าของเก่าที่ฟักค้างไว้เนี่ยก็จะยังคงระยะทางเท่าเดิมค่ะ ส่วนตัวจระเข้ Totodile ที่จะจับได้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือจะมีท่าพิเศษก็คือ Hydro Cannon ค่ะ ที่จะหาไม่ได้จากช่วงเวลาปกติเลยนะคะ ส่วนท่าพิเศษนี้เนี่ยจะดียังไง ถ้าก่อนที่เราจะมีการสู้แบบ พี วี พี มาเนี่ยก็คงจะธรรมดานะคะ แต่หลังจากที่มี พี วี พี แล้วเนี่ยได้ใช้แน่นอนค่ะ เพราะว่าคู่ต่อสู้ก็จะจับทางเราไม่ถูกค่ะว่าเราจะมีท่าอะไรในการต่อสู้ค่ะ แต่ว่าเราจะต้องทำการ Evo หรือแปลงร่างในช่วงเวลา Community Day เท่านั้นนะคะ แล้วก็หรือว่าหลังจากนั้นไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ไม่งั้นก็จะอดได้ท่านี้ค่ะ ส่วนหน้าตา Shiny ของจระเข้น้อยหรือ Totodile ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วน Item ที่แนะนำให้ใช้ใน Community Day นี้นะคะ มีเท่าไหร่ก็ใช้ให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราฟักไข่เร็วขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วย Stardust ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยก็แนะนำเลยค่ะว่าใช้ทั้ง Lucky Egg Star Piece Incense Sakura แล้วก็สับปะรดนะคะ แล้วก็จับโปเกมอนให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าอย่าลืมค่ะว่าจับโปเกมอน ยี่สิบห้า ตัวก็มีโอกาสลุ้นได้ Shiny หนึ่งตัวค่ะ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึง Limited Feebas Field Research กันต่อนะคะ อีเวนต์นี้เนี่ยจะเริ่มในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ค่ะ ตามเวลาประเทศไทยของเราก็คือช่วงเวลา สิบ โมงถึงบ่ายโมงนะคะ เพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะโดยที่รางวัลที่จะได้รับจาก Field Research นั่นก็คือการได้จับ Feebas นั่นเอง แถมยังมีโอกาสได้ Shiny ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆเลย เพราะว่าหายากมากค่ะ เพื่อที่จะได้ Evo แปลงร่างเป็น Milotic นะคะ ซึ่งพอเราหาตัวดีๆได้แล้วเนี่ยยังจะต้องพาเดินเป็น buddy อีก ยี่สิบ กิโลเลยค่ะ แล้วยังจะต้องใช้ถึง หนึ่งร้อย candy ในการแปลงร่างเป็น Milotic ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เคลียร์ research ให้ว่างไว้นะคะ แต่ก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะว่าภารกิจเนี่ยจะให้ทำอะไรแบบไหนยังไงถึงจะสำเร็จภารกิจได้นะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ยากค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้สนุกกับ Community Day แล้วก็ Limited Feebas Free Research ค่ะ ก็ขอให้จับได้ Shiny แล้วก็ ไอ วี ดี ดี กันทุกคนนะคะ หลังจากหมดอีเวนต์นี้แล้วเนี่ยเราก็คงจะมีคลิปงานอีเวนต์มาให้ดูกันค่ะ ว่าจะสนุกมากกันแค่ไหนค่ะ แล้วก็จะได้ Shiny กันกี่ตัวค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใน Community Day ค่ะ